เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปคู่รักหวานเวอร์คู่ที่1ที่ได้อันดับที่1เนี่ยนะคะ เรามาย้อนกันก่อนนะคะว่าตั้งแต่คู่ที่10เป็นใครบ้างมาดูกันค่ะ
ทวนอีกทีหนึ่ง เริ่มจากอันดับ10นะครับ คุณต้องและคุณมากกี้ครับ
อันดับที่9ค่ะพีทกับน้องเนิร์ด
มาอันดับที่8นะครับคุณเจษกับคุณคิมเบอรี่
อันดับที่7ค่ะอาร์ตน้ำฝน
มาอันดับที่6ครับคุณแจ็คกับน้องบิว
น่ารักมากอันดับที่5ค่ะก๊อฟเคที
มาอันดับที่4นะครับคุณต้นกับคุณแต้ว
อันดับที่3ค่ะโดมแมนเทน
มาอันดับที่2นะครับคุณซีและก็คุณเอมี่
และเรามาถึงคู่รักหวานเวอร์อันดับที่1จะเป็นใครไปชมกันค่ะ
คู่รักหวานเวอร์นะคะ ขอยกให้เต๋อกับพีคค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยแบบคบกันมานานมากๆ แล้วก็แบบอยู่ค่ายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยทำร้านเสื้อผ้าด้วยกันน่ารักสุดๆค่ะ
ขอให้แต่งงานกันจริง ๆ ค่ะ
ยกให้พี่เต๋อกับพี่พีคค่ะ เพราะว่าชอบทั้งสองคู่นี้ค่ะ แล้วก็ลุ้นอยู่นานว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันสักทีค่ะ
น้องพีค
ตอนที่ได้ยินว่าจะมีโพลนี้เกิดขึ้นนะคะในรายการนะคะดิฉันก็นึกหน้าสองคนนี้ลอยขึ้นมาเลยนะ
ครับ ทำไมคุณถึงนึ่งหน้าสองคนนี้ครับ
เขาไม่ใช่เป็นกระสือนะแต่หมายถึงว่าเขารักกันแล้วก็ดูแลกันแล้วเขาคือเขาเปิดตัวกับสื่อจริงๆจังๆแล้วคบกันมานาน
คือ
คุณเห็นหน้าผากน้องพีคไหม
หน้าผากน้องซิ
กระดูกงอกอ่ะเห็นป่ะมีปูดๆเหมือนหัวโนอ่ะ
อ๋อ เกิดอะไรขึ้น
เป็นอาการเขาเรียกว่าแคลเซียมไปก่อตัวเยอะไงไม่เป็นกระดูกงอก
ไม่ใช่ว่าเต๋อเอาอะไรไปหวด น้องพีค
ไม่ใช่ เดี๋ยวหาว่าเต๋อไปทำร้ายร่างกายไม่มีทางเด็ดขาดนะคะโดยที่เขาก็เต๋อบอกว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลยพีคจะเป็นยังไงก็ผมก็รักเหมือนเดิม
ปูดแบบนี้ก็น่ารักดี คืออย่างที่คุณหมุมบอกว่าคู่นี้ก็เป็นคู่รักที่เปิดตัวนะครับไม่ได้ปิดบังไม่ได้หลบซ่อนไม่ได้อะไรฉันคบคนนี้ฉันก็บอกว่าฉันคบคนนี้นะครับมันอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้แต่วันนี้ฉันรักเขาเราคบกัน
ค่ะ ใช่ แล้วสายตาเต๋ออ่ะอยู่ที่พีคตลอดเวลาเวลาออกงานนะคะพีคจะเดินไปไหนอะไรไงเต๋อแม่งมองตามตลอดอ่ะ
จริงเหรอ
เป็นความเป็นห่วงอ่ะเหมือนแบบมีเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งแฟนเล่นหัวกันแบบเหมือนเพื่อนกันอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
พีคเป็นทุกคือเต๋อเป็นทุกอย่างให้พีคได้
หวงขนาดนั้นเลยเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็น
จะไปห่วงได้ไงหล่อนใส่สั้นขนาดนั้นน่ะ
ก็พีคก็ชอบแต่งตัวแบบนี้
ก็ใช่ไงไอ้เต๋อก็เคยเตือนช่วงแรกๆแล้วจนเตือนไม่ไหวก็เลิกเตือนไปแล้วอ่ะ
ผมเคยเจอ ก็เขาแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว
เออใช
ผมเค่ยเจอคุณพีคกับคุณเต๋อที่แถวอเวนิว
ค่ะ อืม
ผมก็ไม่ได้สนใจละขับรถติดฟิล์มรถผมติดฟิล์ม80แต่คุณเชื่อไหมว่าเฮ้ยแว็บอะไรวะทำไมมันสว่างขนาดนั้น
ขา
ขาพีคตัวขาวเวอร์ออร่าออกขนาดเนี้ยเข้าใจเลยว่าเฮ้ยไม่ออร่าขาววอกขาวออร่าขาวโอโม่เป็นยังไงเต๋อก็เลยห่วงมากใช่ไหม
<laughs> เออ อืม มากห่วงมากนะคะโดยที่เต๋อเองเนี่ยก็ตอนนี้กำลังโด่งดังแล้วก็จากความสามารถของเขาด้วยนะคะที่เป็นคนเขียนบทหนังได้โอ้โหร้อยล้านหมดเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ธรรมดา
ขนาดนั้นเลย โอ้โหประสบความสำเร็จมาก ที่มาพระโขนงนี่เต๋อก็เขียนนะฮะ
ค่ะนะคะไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับผู้ชายคนนี้เอาล่ะคู่นี้นะคะแต่งงานเมื่อไหร่ก็
เอาใจช่วยเอาใจช่วยคู่นี้
happy เมื่อนั้นนะคะเอาล่ะค่ะนี่คือคู่รักหวานเวอร์อันดับที่หนึ่งพีคพัชรยาและเต๋อฉันทวิช
ครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดการจัดอันดับเด็ดๆในรายการดาราวาไรตี้โพลแบบนี้นะคะและคอนเทนต์ดีๆของช่อง Star Max ยังมีเพียบนะคะรีบกดปุ่ม subscribe กดค่ะ
กดเลยกดเลยครับ
กดเลยนะคะ subscribe ด้านล่างนี้นะคะแล้วมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ทันทีกดเลยกดกดกดเลยกดนะคะเรื่องมันฮาๆนะคะยังมีอีกเยอะแยะมากมายให้ได้มันก็ทุกวันอย่าช้ากดเลยสิคะกดกดเลยค่ะกดกดกด
อันนี้มันหัวฉันไม่ใช่สับตะไคร้
กดเลยค่ะ อ๋อเหรอ subscribe ค่ะกดเลยค่ะ